ปูเป้รูปวัวหน่อย
มันกัดแล้วมันกัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโทนี่ครับ
หมอปูเป้ค่ะ
VPG for Life และ ASP ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มโคนมของเกษตรกร
ค่ะ
ที่อ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ ก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมส่งเสริมชุมชนกันค่ะนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่นี้เนี่ยก็ได้รับการประกาศจากทางกรมปศุสัตว์นะคะ
ครับ
ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่ามีการระบาดของโรคระบาดที่ชื่อว่าปากและเท้าเปื่อยในโคนมค่ะ
ครับ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างครับ ให้กับเกษตรกรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลมาว่าฟาร์มที่เนี่ยมีการระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยอยู่ประมาณสัก 40 ฟาร์มนะคะ เราก็จะมาทำการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยรู้วิธีในการควบคุมโรคนะคะ ทั้งเรื่องของการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็เรื่องของการเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับตัวสัตว์ เพื่อที่จะได้ลดความรุนแรงของโรคลงค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ไปกันเลย เย้
วันนี้กิจกรรมเรามีอะไรกันบ้างครับหมอปูเป้
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาไปพร้อมกับทีมส่งเสริมและกรมปศุสัตว์นะคะ ก็จะมีสัตวแพทย์
ครับ
จากทางกรมปศุสัตว์เข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
ในการเข้าไป แนะนำวิธีในการจัดการแล้วก็ควบคุมโรคให้กับแต่ละฟาร์มนะคะ เราก็จะไปทีละฟาร์มเลย แต่ว่าจะเน้นในการเข้าไปกับฟาร์มที่ไม่ได้มีการระบาดของโรคเท่านั้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ที่มีการระบาดตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการควบคุมเรื่องของการเคลื่อนย้าย แล้วก็ไม่ให้คนมีการเข้าไปแล้วทำให้เกิดการปนเปื้อนออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปแล้วก็แนะนำในส่วนของตัวน้ำยาฆ่าเชื้อของทาง ASP นะคะก็มีตัว Oxipro ซึ่งเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อในกลุ่มของสาร Oxidizing Agent นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มีองค์ประกอบของ PPMS นะคะ หรือเรียกว่า Potassium Peroxymonosulfate นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อทั้งโรคปากเท้าเปื่อย แล้วก็เรื่องของโรค lumpy skin ด้วย รวมถึงแบคทีเรียตัวอื่นด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นในการแนะนำเนี่ยเราก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมของตัว Oxipro นะคะ ต่อน้ำประมาณ 200 ลิตรนะคะในการฆ่าเชื้อนะคะ
ครับ
สามารถใช้ในการพ่นพื้นคอก และสามารถพ่นในสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ในระหว่างที่มีสัตว์อยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันก็จะไม่เกิดการระคายเคืองต่อตัวสัตว์ จะปลอดภัยต่อตัวสัตว์ค่ะ
ครับ ก็พูดง่ายๆว่า
นะคะ
Oxipro เนี่ยมันจะใช้สำหรับฆ่าเชื้อแล้วก็พวกป้องกันพวกโรคติดต่อตรงเนี้ยได้
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะพี่โทนี่ก็คือตัว
ครับผม ครับ
Virogreen Cattle นะคะ ตัวนี้ก็เราจะใช้เป็นพวกสารที่เรียกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งจะมีส่วนในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดภาวะการอักเสบ แล้วก็สามารถช่วย ลดสารอนุมูลอิสระลงไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฟาร์มไหนที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคปากเท้าเปื่อยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้สัตว์แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโรค lumpy skin ด้วยถ้าหากมีการเกิดการระบาดในพื้นที่นั้นๆนะคะ
ครับผม ว่าแต่เรื่องของโรค lumpy skin เนี่ยครับที่มาของการระบาดนี่มันมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
Lumpy skin มันก็เกิดมาจากตัวไวรัสที่ชื่อว่า Lumpy Skin Disease Virus นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการเกิดตุ่มขึ้นที่บริเวณผิวหนังนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเกิดจากการที่พวกแมลงดูดเลือดอะค่ะ มีการกัดที่ผิวหนังของตัวสัตว์จากตัวที่มีโรคมาสู่ตัวที่ไม่มีโรคนะคะ เลยทำให้มีการแพร่เชื้อภายในตัวสัตว์เองนะคะ เกิดการเพิ่มจำนวนภายในตัวสัตว์เอง แล้วทำให้สัตว์เกิดการแสดงการเหล่านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยผลที่สำคัญก็คือการทำให้ถ้าเป็นวัวนมก็คือน้ำนมเนี่ยจะเกิดการลดอย่างฉับพลันเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้สัตว์เกิดสภาพอ่อนแอลงนะคะ ไม่กินอาหารซึมนะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตพวกน้ำนม หรือแม้แต่การเจริญเติบโตมันก็ลดลงไปค่ะ
สำหรับโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ยครับมันสร้างผลกระทบอะไรให้กับตัววัวเองแล้วก็ตัวเกษตรกรบ้างครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตัวโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสนะคะ ที่มีการระบาดมาอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนะคะ แล้วหลาย ๆ พื้นที่ด้วย ส่วนใหญ่ตัวไวรัสเนี้ยจะมีการแพร่ผ่านมาทางเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็มีแพร่ผ่านมาทางอากาศด้วยนะคะ เลยทำให้แต่ละที่เนี่ยเกิดการติดเชื้อไวรัสเนี้ยได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละฟาร์มถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีการทำเขาเรียกว่าเป็น biosecurity หรือว่าระบบความปลอดภัยทางชีวภาพอย่างเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้มีการระบาดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆในทุกๆปีเลย สิ่งที่ส่งผลหลักสำคัญเลยก็คือโรคไวรัสตรงนี้ค่ะ มันทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตน้ำนมเนี่ยมันลดลงด้วยนะคะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็นแผลที่ปากใช่ไหมคะ เป็นโรคเรื่องของปากเปื่อยเนี่ย มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการกินมันก็ลดลงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีผลต่อกีบหรือเต้านมมีวิการด้วยเนี่ยค่ะนะคะ มันก็จะทำให้ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือประสิทธิภาพในการที่จะ สมมุติมันจะต้องเดินเข้าไปกินอาหารนะคะ หรือว่าต้องรีดนมอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ประสิทธิภาพในการที่จะให้น้ำนมแต่มันก็ลดลงนะคะ
ก็ถือว่าวันนี้ได้ลงมาช่วยเหลือเกษตรกรแบบ ลงพื้นที่ปฏิบัติการเองเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกในส่วนตัวก็รู้สึกยินดีมากนะครับ และในนามของเกษตรกรด้วย ในนามของกรมปศุสัตว์ด้วยนะครับ ที่ทางบริษัทจุดประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่รับความเดือดร้อนในใจลึกๆของเราเกษตรกรแล้วก็เจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
มีความยินดีนะครับ และรู้สึกขอบคุณทางบริษัทด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้ความสำคัญกับเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่หมอ ก็อยากจะฝากว่าถ้าในส่วนของฟาร์มตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะในการจะเกิดโรคของปากเท้าเปื่อยนะคะจริงๆอยากให้มีการป้องกันไว้ตลอดเวลาเนาะเรื่องของการทำระบบความปลอดภัยทางชีวภาพมีความสำคัญมากค่ะอยากให้เรามีการเตรียมพร้อมทั้ง แนวรั้วป้องกันเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะหรือแม้แต่การ เขาเรียกว่าการจำกัดการเคลื่อนย้ายของตัวสัตว์นะคะต้องมีการ ทวนสอบย้อนกลับได้ว่าสัตว์มาจากแหล่งใดนะคะแล้วก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันอย่างเหมาะสมนะคะก็จะทำให้เราสามารถ ควบคุมแล้วก็ลดความเสี่ยงของตัวโรคปากเท้าเปื่อยลงได้ค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอปูเป้แล้วก็ทีมงาน ASP นะครับที่มาช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้กับเกษตรกรที่เลี้ยงวัวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายนะคะของทาง
นะครับ
ASP นะคะเราก็มีทาง แฟนเพจด้วยเนาะของทาง ASP Ruminant ถ้าใครอยากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทางวิชาการนะคะก็สามารถไปติดตามกันได้ทาง
ใช่ครับ
Facebook ของ ASP Ruminant ได้เลยหรือว่าผ่านทาง YouTube ชื่อ VPG Channel ก็ได้นะคะเราก็จะมีรายการ2หมอจ้อทุกเรื่อง special ให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ VPG for Life ร่วมกับ ASP นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอปูเป้และทีมงานนะครับพวกเราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ